สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Go Global กับผมปวินชัชวาลพงษ์พันธ์จากมหาวิทยาลัยเกียวโต ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีข่าวใหญ่ที่สุดข่าวหนึ่งนะครับ คือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เมื่อนายเนลสันแมนเดลานะครับ อดีตประธานาธิบดีของประเทศแอฟริกาใต้ ได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้วครับ นายเนลสันแมนเดลานั้นถือว่าเป็นผู้นำนะครับของแอฟริกาใต้ที่เป็นคนผิวดำคนแรกนะครับของประเทศ เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเลยทีเดียว แล้วก็เป็นผู้นำนะครับที่ถือว่าเป็นไอคอนคนสำคัญในการออกมาต่อต้านนะครับการเหยียดผิวนโยบายเหยียดผิวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของประเทศแอฟริกาใต้ นายแมนเดลานั้นถึงแก่อสัญกรรมเมื่ออายุ 95 ปีครับ แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับในช่วงก้าวผ่านนะครับของประเทศแอฟริกาใต้ จากการที่ประเทศนี้ถูกปกครองโดยชนผิวขาวนะครับชนกลุ่มน้อยกลับกลายมาเป็นการสร้างความเท่าเทียมกันของชาวผิวขาวแล้วก็ชาวผิวดำในแอฟริกาใต้ครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่นายแมนเดลานั้นต้องถูกจำคุกถึงเป็นเวลานานถึง 27 ปี แต่ก็เมื่อออกมาจากเรือนจำแล้วนะครับก็ได้มาแสดงบทบาททางด้านการเมืองอย่างจริงจัง การถึงแก่อสัญกรรมครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องมาจากการติดเชื้อนะครับของปอดของนายแมนเดลาแล้วก็รัฐบาลของแอฟริกาใต้ได้ออกมาบอกว่าจะมีการจัดงานศพนะครับอย่างเป็นทางการนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น state funeral อาจจะเกิดขึ้นนะครับการจัดงานครั้งนี้น่าจะเป็นวันเสาร์หน้านะครับที่เมืองหลวงของประเทศแอฟริกาใต้นั่นคือกรุงพริทอเรียนะครับนายเนลสันแมนเดลานั้นแทบจะไม่ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนมาเป็นระยะเวลายาวนานมากๆนะครับนับตั้งแต่ปีคศ 2004 ที่ได้เกษียณอายุราชการนะครับแล้วก็ได้หายไปจากแวดวงของสาธารณชนของชาวแอฟริกาใต้ หลังจากเหตุการณ์มีข่าวเรื่องการ ถึงแก่อสัญกรรมแล้วนะครับก็มีบุคคลสำคัญทั่วโลกได้ส่งสารแสดงความเสียใจไปยังประเทศแอฟริกาใต้และครอบครัวของนายเนลสันแมนเดลารวมถึงนายบันกีมูนนะครับเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ นายบารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นายเดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีของประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ นอกจากนี้แล้วสารแสดงความเสียใจยังมาจากนาย FW de Klerk นะครับซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีผิวขาวของแอฟริกาใต้คนสุดท้ายครับ มาดูประวัติของนายแมนเดลานิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง นายแมนเดลานั้นเกิดเมื่อปีคศ 1918 นะครับ หลังจากนั้นในปีคศ 1943 นั้นได้เข้าร่วมพรรคการเมืองนะครับที่เรียกว่าเป็น African National Congress นะครับก็คือรัฐสภาแห่งชาติแห่งชาวแอฟริกัน ก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่แวดวงทางด้านการเมืองเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นในปีคศ 1956 ได้ถูกจับกลุ่มตัวนะครับในฐานะที่เป็นกบฏต่อประเทศ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับข้อกล่าวหาดังกล่าวก็ต้องหลุดไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ถือว่านายเนลสันแมนเดลารอดพ้นนะครับจากการต้องถูกจองจำเมื่อปีคศ 1964 ในที่สุดก็ยังถูกข้อหาเดิมนะครับโดยถูกจำคุกแล้วก็ถูกตัดสิน จำคุกตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นนายเนลสันแมนเดลานั้นอยู่ในเรือนจำเป็นเวลาทั้งสิ้น 27 ปี และได้รับการปล่อยตัวนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1990 หลังจากนั้นไม่นานนะครับในปีคศ 1993 นั้นนายเนลสันแมนเดลาก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอย่างมากนะครับคือรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแล้วก็ 1 ปีหลังจากนั้นคือปีคศ 1994 นายแมนเดลาได้ตัดสินใจลงสมัครเลือกตั้งครับเป็นแล้วก็ได้รับชัยชนะนะครับเป็นประธานาธิบดีคนแรกนะครับที่เป็นคนผิวดำของแอฟริกาใต้ซึ่งอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งนะครับของนายแมนเดลาหลังจากนั้นนะครับได้เมื่ออยู่ในตำแหน่งได้เพียง 5 ปีในปีคศ 1999 นายแมนเดลาก็ตัดสินใจที่ลงจากตำแหน่งทางด้านการเมืองนะครับ หลังจากนั้นไม่นานปีคศ 2001 ก็ได้พบว่าตนเองนั้นป่วยนะครับเป็นโรคมะเร็งที่ต่อมลูกหมากนะครับก็ทำให้ กิจกรรมทางด้านการเมืองนั้นต้องลดน้อยลงไปจนกระทั่งถึงปีคศ 2004 ที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นจุดที่นายแมนเดลาตัดสินใจที่จะเกษียณอายุนะครับแล้วก็ต้องมาถึงแก่อสัญกรรมนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องราวเกี่ยวกับนายเนลสันแมนเดลานะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถ จุดประกายนะครับให้กับกระบวนการ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยเฉพาะความเท่าเทียมกันนะครับของคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศหรือว่าชาติพันธุ์นะครับ นับว่าเป็นบุคคลที่ประชาคมโลกนั้นได้ ให้ความรักนะครับให้ความนับถือเป็นอย่างมากครับ เรื่องที่2นั้นนะครับเหตุการณ์ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับแล้วก็การปะทะกันเกิดขึ้นในประเทศยูเครนนะครับเมื่อผมอ่านเจอข่าวนี้ครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกับที่เกิดขึ้นที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามีที่มาที่ไปนะครับค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงแม้ว่าจะแตกต่างกันบ้างนะครับในบางด้านนะครับคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกิดเมื่อวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อมีกลุ่ม ชาวยูเครนจำนวนหนึ่งนะครับไม่พอใจรัฐบาลได้ออกมารวมตัวกันนะครับเหตุการณ์เลยเถิดไปนะครับเมื่อหลังจากนั้นไม่นานอีก 2-3 วันต่อมากลุ่มผู้ประท้วงนะครับชาวยูเครนตัดสินใจที่ออกมายึดนะครับสถานที่ราชการหลายแห่งนะครับของประเทศยูเครนโดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือต้องการที่จะขับไล่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันครับก็คือนายวิกเตอร์นะครับยานูโควิชนะครับโดย ข้อ โต้เถียงนะครับหรือว่าข้อกล่าวหาอันนั้นที่ต้องการที่จะขับไล่ประธานาธิบดียานูโควิชนั่นก็คือความไม่สามารถของรัฐบาลนะครับในการที่จะตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะในข้อเรียกร้องนะครับของชาวยูเครนจำนวนมากที่ต้องการให้ประเทศยูเครนนั้นได้มีการทำข้อตกลงนะครับได้ขยับเข้าไปใกล้นะครับในการสร้างความสัมพันธ์กับสหภาพยุโรปมากขึ้นนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นจุดสำคัญในการปูทางของการที่ยูเครนอาจจะเข้าไปเป็นสมาชิกนะครับของสหภาพยุโรปในอนาคตซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นประธานาธิบดียานูโควิชนั้นไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า ตัวประธานาธิบดี ยานูโควิชนั้นก็มีเรียกว่า agenda ของตนเองซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงในช่วงต่อไปนะครับแต่กลับมาดูถึงเรื่องเกี่ยวกับการปะทะกันก่อนที่เกิดขึ้นตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยมีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนะครับโดยเจ้าที่ตำรวจนั้นก็ได้ใช้ แก๊สน้ำตานะครับในการสลายกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าจำนวนผู้ชุมนุมนั้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็มีแรงกดดันจากนะครับในกรอบของรัฐสภาโดยแม้แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่มาจากพรรครัฐบาลเองจำนวน3คนก็ประกาศลาออกนะครับเพื่อที่จะการแสดงความรับผิดชอบนะครับต่อความล้มเหลวของประธานาธิบดียานูโควิชในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันนะครับพรรคฝ่ายค้านสำคัญก็ได้ยื่นญัตตินะครับแสดงความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลในชุดปัจจุบันแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะว่ารัฐบาลของนายยานูโควิชนั้นยังมีเสียงข้างมากในรัฐสภาหากฝ่ายค้านต้องการได้รับชัยชนะในการยื่นมติไม่ไว้วางใจนะครับ จะต้องการเสียงมากถึง226เสียงนะครับจากจำนวนที่นั่งทั้งหมดในรัฐสภายูเครนทั้งสิ้น450ที่นั่งแต่ว่าพรรคฝ่ายค้านในขณะนี้นะครับมีเสียงสนับสนุนอยู่เพียง170เสียงเท่านั้นทำให้ไม่สามารถที่จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้แล้วก็บังคับให้รัฐบาลนั้นจะต้องยุบสภาหรือว่าลาออกไปก็แล้วแต่นะครับขณะเดียวกันรัฐบาลยังไม่ประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับเพราะว่ายังต้องการที่จะดูสถานการณ์ต่อไปและไม่ต้องการถูกมองว่าจะใช้กำลังนะครับกับกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลเกี่ยวเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมขออธิบายนิดนึงก็คือว่าจุดยืนของรัฐบาลยานูโควิชนั้นก็คือว่าไม่ต้องการที่จะทำให้ ลูกพี่คนสำคัญนะครับก็คือรัสเซียต้อง เสียอกเสียใจนะครับต้องโกรธเพราะว่า หากยูเครนนั้นจะหันไปกระชับความสัมพันธ์กับ EU หรือว่าสหภาพยุโรปนั้นอาจจะทำให้อิทธิพลที่รัสเซียนะครับมีต่อยูเครนต้องลดน้อยลงไปนะครับในส่วนนี้เองนั้น มันมีความเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้นนะครับกับรัฐบาลปัจจุบันซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านการเมืองจากรัฐบาลที่กรุงมอสโกนะครับขณะที่ประชากรของยูเครนนะครับจำนวนที่มีทั้งหมดประมาณ45ล้านคนนั้นมีการทำสำรวจประชามติว่า45%ของจำนวนประชากร45ล้านคนนี้ต้องการให้รัฐบาลนั้นกระชับความสัมพันธ์กับสหภาพยุโรปนะครับขณะเดียวกันเพื่อจะดึงยูเครนนั้นออกมาจากวงโคจรนะครับของ รัสเซียนะครับขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่ารัฐบาลนั้นยังไม่ต้องการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในเรื่องนี้นะครับในตัวของประธานาธิบดียานูโควิชเองนั้นได้รับการเลือกตั้งให้เข้าสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมานะครับวาระก็ใกล้จะสิ้นลงแล้วก็คงต้องดูต่อไปว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนนั้นจะสร้างความพลิกผันทางด้านการเมืองมากน้อยแค่ไหนและจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของทางการเมืองนะครับของประธานาธิบดียานูโควิชมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับรวมถึงญี่ปุ่นซึ่งผมกำลังอยู่ที่นี่นะครับเมื่อนะครับรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานายโจไบเดนนะครับกำลังอยู่ในระหว่างการเยือน3ประเทศสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับได้แก่จีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะครับโดย agenda นะครับหรือว่า topic นะครับญัตติที่จะคุยกันนั้นก็มีเรื่องสำคัญอยู่นะครับเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับประเด็นที่เรียกว่า ADIZ นะครับหรือว่าเป็นตัวย่อที่มาจาก ADIZ นะครับก็คือเป็น Air Defense Identification Zone นะครับหมายถึงเรื่องที่เกิดมาจากการที่จีนนะครับได้กำหนดเขตน่านฟ้าอธิปไตยใหม่นะครับซึ่งเขตน่านฟ้าอธิปไตยใหม่ของจีนนั้นได้ลุกล้ำเข้าไปสู่น่านฟ้านะครับของประเทศเพื่อนบ้านนั่นคือญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะในส่วนนี้นั้น ได้การกำหนดน่านฟ้าอธิปไตยใหม่ของจีนนั้นได้เข้าไป ครอบคลุมเหนือหมู่เกาะนะครับที่ตกเป็นข้อพิพาทระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนั้นโดยเฉพาะหมู่เกาะสำคัญที่ทางจีนเรียกว่าเตียวอยู่แล้วก็ทางญี่ปุ่นนั้นเรียกว่าหมู่เกาะเซนกากุนะครับ ซึ่งกรณีนี้เองนั้นรองประธานาธิบดีนะครับโจไบเดนได้ออกมาแสดง จุดยืนนะครับสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ commitment ก็คือความมุ่งมั่นของสหรัฐอเมริกานะครับในการที่จะยังคงอยู่ในภูมิภาคนี้นะครับเพื่อเป็นตัวแสดงสำคัญในการสร้างเสถียรภาพให้เกิดขึ้นนะครับในภูมิภาค แล้วก็ส่วนนี้เองนั้นได้ตอบสนองอย่างดีนะครับต่อนโยบายของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า Pivot Asia ก็คือการให้ความสำคัญกับประเทศเอเชียเพิ่มมากขึ้นนะครับนโยบายนี้เป็นนโยบายที่มาจากรัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามาเกิดขึ้นเมื่อปีคศ 2011 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่สหรัฐต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศใหม่โดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงบทบาทของสหรัฐที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับในปฏิบัติการในประเทศอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานประธานาธิบดีโอบามาจึงเห็นว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นจะต้องหวนกลับมาเล่นบทบาทนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงที่จีนมีการเจริญเติบโตอย่างมากนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่นายโจไบเดนให้ความสำคัญอย่างมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับ commitment นะครับคือความมุ่งมั่นของสหรัฐอเมริกาในเรื่องเกี่ยวกับการลงนามร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆนะครับในกรอบความร่วมมือที่เรียกว่าเป็น Trans-Pacific นะครับ Partnership หรือว่า TPP หรือว่าเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือนะครับ ในกลุ่มของประเทศข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งในส่วนนี้เองนั้นอาจจะได้มีการลงนามกันนะครับคาดว่าได้มีการลงนามกันวันนี้แหละนะครับคือวันที่ 7 ธันวาคม ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับแต่ผมก็ยังไม่ทราบข่าวความคืบหน้าว่าจริงๆแล้วนั้นมีความคืบหน้าไปอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นสหรัฐอเมริกากังวลใจอย่างมากนะครับทั้งในเรื่องเกี่ยวกับการต้องการเข้ามามีบทบาทนะครับทางด้านการสร้างเสถียรภาพของสหรัฐอเมริกานะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำสัญญา TPP นะครับปัญหาสำคัญมาจากการขาดงบประมาณของสหรัฐอเมริกาครับและเรื่องนี้นั้นสภาคองเกรสนั้นยังไม่ได้ให้ไฟเขียวนะครับเพราะว่ายังมีการต้องพิจารณาถึงการตัดงบประมาณอีกหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณทางด้านความมั่นคงซึ่งจะกระทบต่อจุดยืนของสหรัฐทางด้านการทหารในภูมิภาคนะครับรวมถึง เรื่องเกี่ยวกับการยังไม่ให้สัตยาบันนะครับหรือการรับรองต่อ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการเข้าไปลงนามร่วมกับประเทศอื่นๆนะครับในกรอบของ TPP ซึ่งจุดนี้เองนั้น ความล่าช้าอาจจะเปิดโอกาสให้ประเทศคู่แข่งอย่างจีนนะครับตีตื้นขึ้นมาแสดงบทบาทนำในภูมิภาคนี้ได้ครับวันนี้ผมขอจบช่วง Go Global แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่อาทิตย์หน้าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ